และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ชื่อของ Luka Vušković ถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุโรปตอนนี้ เส้นทางของ Luka Vušković ไม่ได้สว่างไสวแค่ในระดับสโมสรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการก้าวขึ้นมารับใช้ชาติในนามทีมชาติโครเอเชียด้วย เขาเริ่มต้นจากการติดทีมเยาวชน ตั้งแต่ U15 U16 U17 ไล่ไปจนถึง U19 และ U21 โดยเฉพาะกับชุด U21 ที่แม้อายุยังไม่ถึง 18 ปีเต็ม แต่เขาก็ได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นถึง 4 นัด และสามารถทำได้ 1 ประตูจากลูกโหม่ง ประตูที่ยืนยันว่าเขาไม่ใช่กองหลังธรรมดา แต่คืออาวุธลับในการโจมตีลูกกลางอากาศ จุดพีคมาถึงในวันที่ 9 มิถุนายน 2025 เมื่อโค้ชทีมชาติ โครเอเชียตัดสินใจส่ง ลูก้าลงสนามในเกมนัดอุ่น เครื่องกับสาธารณรัฐเช็ก ผลก็คือโครเอเชียถล่มไป 5 ประตูต่อ 1 และแม้จะเป็นการดีบิวต์ในทีมชุดใหญ่ แต่ลูก้าแสดงให้เห็นถึงความนิ่งเกินวัยเขามี จังหวะบล็อกการยิงที่สำคัญในครึ่งแรก